สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องหนึ่งเมืองศรี Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านไปชม ผมเห็นเอ่อ คนขอทานนะครับ คนขอทานที่นั่งอยู่บนสะพานลอย ผมแก แกนั่งอยู่กับลูกนะครับผม เพราะว่า เห็นแกขอทานแล้ว แกไม่ได้ตังค์นะครับผม เพราะว่าผมก็มีอยู่แค่มีไม่เยอะครับผมมีแค่นิดเดียว ผมก็ให้นะจะเอาเงินตรงนี้ไปให้แก ตรงนี้ให้แก ให้แกยี่สิบบาทนะครับผม ยี่สิบบาท ครับนี่ครับ เป็นตังค์ยี่สิบบาทนะครับ ผมจะเอาไปให้คนขอทานครับ ตอนนี้ไม่เห็นลูกแกแล้วนะครับ ไม่เห็นลูก เห็นแต่แกนั่งอยู่คนเดียวนะครับ เห็นแกนั่งอยู่คนเดียวนะครับ ตอนผมมาผมเห็นลูกแกด้วยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ฟ้าครึ้มมาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับผม ผมเดินมาเห็นแกกับลูกนั่งอยู่ขอทานอยู่นะครับ ก็มันไม่มากแล้วครับ เป็นจำนวนเงิน เล็กๆน้อยๆ เพราะว่า ผมเห็นแก ผมก็ช่วยช่วยแกไป แค่ยี่สิบบาท เหลือกัน อ้าว ยายนี่ผมให้นะยี่สิบบาท ครับโชคดีนะยายนะ ผมมีไม่มาก เมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครให้แกไปยี่สิบบาทนะผมก็ให้ไปอีกยี่สิบบาท ตอนนี้ฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับผมวันหน้า น่าจะฝนตกครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าห้างก่อนนะครับ